วันนี้แวะมาที่ศาลเจ้าไหว้พระทำบุญเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวไปพักผ่อนหน่อยดีกว่านะ
จริงด้วยจริงด้วยข้างหน้ามีขนมขายอย่างเยอะเลย
ใช่แล้ววันนี้จะต้องมีตลาดนัดถนนคนเดิน
ใช่พี่ฝนอยากจะกินอันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะขนมสายไหมนะ
เดี๋ยวก่อนนะเหมือนมีใครโทรศัพท์มา
นั่นไงขนมสายไหมจริงด้วย
ฮัลโหลครับอาจารย์มะเหมียวเหรอครับ
ใช่แล้วล่ะครับวันนี้จะต้องรบกวนหน่อยนะครับที่ฟาร์มอาจารย์ม่อเหมียววันนั้นนะนะครับที่ตาต้นพัมกินมาพัมกินมีอย่างเยอะเลยเราจะต้องนำไปขายที่ต่างเมือง
ได้เลยครับว่าแต่ว่า จะรบกวนอะไรล่ะครับอาจารย์
นำไปส่งให้ด้วยนะครับม่อเหมียว
ให้พวกเราขับรถไปส่งพัมกินงั้นเหรอครับ
ใช่ถูกต้องแล้วล่ะครับแล้วเจอกัน
พี่ฝน งานด่วน
งานด่วนเหรอ
อาจารย์มะเหมียวบอกว่าให้เราขับรถไปส่งพัมกินให้หน่อย
ได้เลยถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวพี่หวานซื้อขนมสายไหมไปกินด้วยก็แล้วกันนะ
ถ้าอย่างนั้นซื้อไปเยอะๆเลย
บัวลงมาข้างล่างแล้วเข้า
บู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 
นายจะนั่งบนหลังคาไม่ได้นะ
โบบอกว่าข้างบนลมเย็นดี
ไม่ได้นะนายจะต้องลงมา
ลงมาไม่ได้แล้วล่ะสิเพราะว่าที่นั่งไม่พอ
ที่นั่งไม่พอเหรอ
ใช่เพราะว่านี่เอารถพี่เอกขับไปนี่นะ
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็เราขับไปช้าๆก็แล้วกันแต่ในชีวิตจริงนั่งไม่ได้ไปนะคะตอนนี้อยู่ในเกมที่นั่งไม่พอ
ในชีวิตจริงก็คงนั่งไม่ได้จริงๆนั่นแหละ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเลี้ยวไปทางไหนเลี้ยวขวา
น่าจะต้องเลี้ยวขวานะ ตรงไปก่อนดีกว่าพี่ฝน
เลี้ยวขวาทางนี้
ทางนี้ไปง่ายกว่าถ้าเราเลี้ยวขวาเมื่อกี้นี้เราจะต้องขึ้นเขาเรียกว่าอะไรนะสะพานกลับรถด้วย
สะพานกลับรถเหรอ
ใช่จะมีสะพานกลับรถเพื่อมาออกด้านหน้าสถานีดับเพลิงตรงนี้
ถ้าอย่างนั้นเลี้ยวขวาไปเลย
ถึงแล้ว ว่าแต่ว่าอาจารย์มะเหมียว จะให้เราไปส่งพัมกินที่ไหนอ่ะ
จริงด้วยครั้งที่แล้วที่ตัดออกไปน่ะนะพี่ฝนตัดพัมกินมาได้อย่างเยอะนำไปทำขนมยังไม่พอเลย
ฉันจำได้นะว่าครั้งที่แล้วนะคุณหุ่นไล่กาวิ่งตามพวกเรากลับบ้าน
จริงเหรอนายจำได้จริงๆเหรอคลิปนั้นนะนะรับรองได้เลยว่าสนุก
เดี๋ยวก่อน
<laughs> ถ้าอย่างนั้นจอดรถก่อนเลยก็แล้วกัน
แบบนี้เลยเหรอพี่ฝน
เร็วเข้าเร็วเข้า
จอดแล้วพี่ฝนเอาถ้าทุกคนลงจากรถกันดีกว่า
อาจารย์ว่าเหมียวอยู่ ข้างหลังนี่เอง
นั่นไง เดี๋ยวก่อนนะ รถบรรทุกเลยเหรอ
รถบรรทุกเหรอ
ใครกันนะสั่งพัมกินเยอะขนาดไหนเนี่ย
พี่ฝนคิดว่าก็น่าจะนำไปประดับตกแต่งบ้านนะ
จริงหรือเปล่า ว่าแต่ว่าอาจารย์มะเหมียวก็อยู่นี่นะ
ทางนี้นะครับมะเหมียวทางนี้เลยนะครับ
สวัสดีครับอาจารย์มะเหมียว
เราจะต้องนำพัมกินทั้งหมดนี้ไปส่งที่บ้านอีกฝั่งหนึ่งของเมืองซากุระนะครับ
เดี๋ยวก่อนนะครับเกือบสิบลังเลยนะครับเนี่ย
ใช่แล้วล่ะครับถูกต้องเลยก็บอกว่าเขาจะไปทำขนมหรือไม่ก็ไปประดับตกแต่งบ้านนี่แหละครับมะเหมียว
ไม่ ไม่ต้องห่วงเลยครับเดี๋ยวผมจะขนขึ้นรถแล้วก็ขับไปส่งให้เองนะครับ
แต่ จี พี เอส ก็บอกว่าไปไกลอยู่เหมือนกันนะครับจะต้องรบกวนนิดหน่อยนะครับมะเหมียว
ได้เลยครับอาจารย์ว่าแต่ว่า ทั้งหมดนี้เราต้องเก็บเงินมาเลยหรือเปล่าครับ
ใช่แล้วล่ะครับเก็บเงินมาได้เลยนะครับมะเหมียวแต่ระวังให้ดีนะครับมะเหมียว
มีอะไรครับอาจารย์
ระหว่างทางเราอาจจะเจอสิ่งผิดปกติก็ได้นะมะเหมียว
บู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 
แต่ไม่ใช่ปัญหาอย่าตกใจไปเพราะว่าในเมืองซากุระของเราก็จะเจอแบบนี้ตลอดเวลา
หมายความว่าไงกันครับเนี่ย
ถ้าอย่างนั้นเรารีบไปส่งดีกว่านะ
เดี๋ยวผมจะยก พัมกินทั้งหมดขึ้นไปบนรถเองนะครับ นี่มาเลย
วางไว้ได้เลยเดี๋ยวพวกเราจะขนขึ้นไป
วางแล้วพี่ฝน ส่งขึ้นมาเลยนะ
ได้เลยได้เลย
นี่ฉันก็อยากช่วยนะแต่ว่าฉันยกไม่ไหวกล่องหนักมาก
ไม่เป็นไรปุ๊กปิ๊กเดี๋ยวฉันยกเองก็แล้วกัน
เรียบร้อยแล้วตอนนี้ปิดประตูรถแล้วเดี๋ยวขึ้นรถกันเลยดีกว่าทุกคน
ขับรถไปส่งดีกว่า
ว่าแต่ว่า จี พี เอส อยู่ที่ไหนเนี่ย
อยู่ที่โบน่ะ
บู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 
โบเขาบอกว่าไงปุ๊กปิ๊ก
โบบอกว่านำใส่ไว้ให้ในรถแล้ว
ถ้าอย่างนั้นออกเดินทาง
มา ขึ้นมาเลยเดี๋ยวพี่เอกขับเองทุกคน
ออกเดินทางได้เลย
รอด้วยพี่เอกกำลังขึ้นรถอยู่
มาแล้วมาแล้ว
บู เดี๋ยวก่อนนะ จี พี เอส บอกว่าอยู่ไม่ไกลมากนี่นะ
ถ้าไม่ไกลมากก็ดีเหมือนกันนะเราจะได้รีบกลับมาที่บ้านไง
จริงด้วยเราจะต้องจัดงานวันฮาโลวีนที่บ้านของเราด้วยนี่นะ
ถูกต้องพี่ฝนจะต้องทำการปลูกพัมกินที่บ้านด้วยนะเดี๋ยวจะนำไปขาย
ตอนนี้เพจกำลังขับรถอยู่รถขับยากเหมือนกันนะเพราะว่ารถเขาคันใหญ่มาก
เป็นรถบรรทุกไง
เดี๋ยวก่อนวงเลี้ยวเกือบไม่พอแน่ ดูนั่นสิตอนนี้เราขับรถมาด้านข้างเป็นเมืองซากุระนะพี่ฝน
ใช่สวยจังเลย
แบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะไม่ได้ขับรถแบบนี้มานานแล้วเนี่ย
นั่นไงฉันเจอภูเขา
เจอภูเขาแล้วเหรอพี่ฝน
ใช่เจอภูเขา
ฉันมองไม่เห็นเลยอ่ะ
นั่นไงภูเขาอยู่ข้างหน้านี่ไง
บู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 
มีวิวทิวทัศน์ที่สวยงาม
เดี๋ยวกำลังจะขึ้นสะพานแล้วนะ เดี๋ยวก่อนขับขึ้นสะพานยากมาก
จริงด้วยขับรถขึ้นสะพานนี่ยากมากๆเลยแต่ไม่ใช่ปัญหาเราไปได้
ขับไปได้เรื่อยๆเลย วันนี้รับรองว่าพอส่งเสร็จเรียบร้อยก็กลับบ้านได้เลยนะเนี่ย
ใช่รีบกลับบ้านเดี๋ยวแม่ฝนจะทำการปลูกผักกินเยอะๆ
ด้านหน้าจะเป็นทางลงแล้วจะเลี้ยวพ้นหรือเปล่านะ
จะต้องเลี้ยวไปทางไหนน่ะ
เขาบอกว่าให้เลี้ยวไปทางซ้ายนะ
ทางซ้ายเหรอ
นี่ไงเลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้ายผ่าน
ผ่านพอดีเลยเนี่ย แล้วก็จะต้องเลี้ยวขวาเพื่อออกไปด้านหลังโรงเรียน
เราจะต้องเข้าไปที่ ที่อุโมงค์หรือเปล่า
ไม่ต้องเข้านะพี่ฝน เดี๋ยวก่อน เกิดอะไรขึ้นกับ จี พี เอส เนี่ย
ทำไมกันน่ะ
เหมือนกับว่า จี พี เอส จะเปลี่ยนที่อยู่กระทันหัน
จะเปลี่ยนที่อยู่ได้ยังไง จี พี เอส เขาจะต้องไปตามที่ที่เราบอกไว้ไม่ใช่เหรอ
จริงด้วยจะเปลี่ยนที่อยู่ได้ยังไงกัน แล้วก็ทำไมมีหมอกลงได้ล่ะเนี่ย
อากาศหนาวไง
อากาศหนาวอะไรเมื่อกี้ยังอบอุ่นอยู่เลย
ก็ตอนนี้อากาศเริ่มหนาวแล้ว
ต้องเลี้ยวไปทางนี้ อ้าว เจอบ้านแล้ว
เจอบ้านแล้วเหรอ
ไหนบอกว่าอยู่นอกเมือง
มาถึงบ้านเร็วกว่าที่คิดแฮะ
ว่าแต่ว่า เราต้องลงไปใช่ไหมเนี่ย
ก็ใช่ไงเราจะต้องลงไปส่งของมาถึงเร็วกว่าที่กำหนดไว้ด้วยนะ
แล้วมีคนอยู่บ้านหรือเปล่าอ่ะ
เราจะต้องลงไปดูนั่นไงมีกริ่งกดด้วย
ไม่ใช่กริ่งพี่ฝน นั่นน่าจะเป็นอินเตอร์คอมนะเนี่ย เดี๋ยวพี่เอกจะลงไปติดต่อเขาเองแล้วกัน
ระวังให้ดีนะตอนนี้ดูเหมือนกับว่ารอบข้างนี้ไม่มีใครเลยนะ
ไม่ต้องห่วงไป เพราะว่าเดี๋ยวพี่เอกจะลงไปกดที่อินเตอร์คอมแล้วคุยกับเจ้าของบ้านที่อยู่ด้านในเอง
ถ้าอย่างนั้นก็ไปเลยก็แล้วกันระวังให้ดีด้วยนะ
ปกติแล้วเวลากดเราสามารถที่จะมองเห็นหน้าของคนที่คุยกันได้ทั้งสองฝั่งเลยนี่นา
ถ้าอย่างนั้นตัดสินใจแล้ว
ตัดสินใจอะไร
ลงมาเป็นเพื่อนดีกว่า
ก็ลงมาทั้งหมดนั่นแหละไม่ต้องเป็นห่วง
รีบขนของลงแล้วก็นำไปส่งเขา
แค่อากาศมีหมอกหนาทึบแค่นั้นเอง
นี่ไงยกของลงมาหมดแล้วหรือยังน่ะ
หมอกก็เริ่มจางลงแล้วนี่นา ถ้าอย่างนั้นเราก็ยกของมาเลยแล้วกัน
ได้เลยได้เลยเดี๋ยวช่วยกันยกของลงมา
นี่ไง เดี๋ยวพี่เอกก็กดปุ่มแล้วนะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คือว่าพวกเรามาส่งพัมกินจากสวนของอาจารย์มะเหมียวครับ
มาส่งพัมกินออกกำลังรออยู่พอดีเลยนะครับเชิญด้านในได้เลย
ให้ไว้ที่ไหนครับเนี่ย
เข้ามาด้านในบ้านได้เลยนะครับ
ให้นำไปไว้ในบ้านนะพี่ฝน
ในบ้านเหรอ
ถ้านำไปไว้ในบ้านแล้วก็
จะวางไว้ตรงไหนอ่ะ
ข้างล่างไม่มีที่ งั้นขึ้นไปวางชั้นสองแล้วกันนะ
เราจะขึ้นไปได้ยังไงวางไว้ข้างล่างก็ได้มั้ง
ก็ข้างล่างไม่มี มีแต่ข้างนอก เดี๋ยวของหาย หลบหน่อย หลบหน่อย วางข้างบนดีกว่า นี่นี่นี่เดินขึ้นไปเลย นำของมาส่งแล้วครับ
เชิญด้านในได้เลยนะครับนำมาส่งชั้นสองได้เลยขอบใจมากเลยนะครับ
ส่งตรงนี้ใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยนะครับวางได้เลย
เดี๋ยวก่อน พี่ฝน
วางได้เลยนะครับวางได้เลยนะครับ
แย่แล้ว
<laughs>
นั่น นั่นมัมมี่นี่นะ
เดี๋ยวก่อนหมามี่จริงด้วยรีบกลับบ้านกันดีกว่า
ไปเถอะ ทำไมมีมัมมี่อยู่ในเมืองของเราได้
รีบส่งของแล้วก็วางไว้ที่ชั้นสองได้เลยนะครับแล้วนั่นจะไปไหนนะครับ
บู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 
บอกมาเร็วค่ะปุ๊กปิ๊กรีบหนีออกไปจากที่นี่ก่อนเร็ว
รอด้วยพี่ฝนพี่เอก
<laughs> ทำไงดีในเมืองของเรามีมามี่ได้ไงอะ
แย่แล้วเรื่องนี้จะต้องรีบไปแจ้งให้คุณตำรวจทราบ
แล้วคุณตำรวจ จะช่วยเราจัดการเรื่องนี้ยังไง
เรื่องนั้นเอาไว้ก่อนต้องไปตามคุณตำรวจก่อน
จะไปตามที่ไหนนะตอนนี้มองหาอะไรไม่เจอเลย
นั่นไงถ้าตรงไปข้างหน้าจะเจอสถานีตำรวจวิ่งกลับทำไมอ่ะ
เดี๋ยวก่อนเหมือนลืมอะไรไปบางอย่าง
รอฉันด้วยทำไมไม่พาฉันไปด้วยเนี่ย
นี่ไงฉันลืมมาเร็วเข้าทุกคนรีบออกไปจากที่นี่
รีบไปกันดีกว่าเร็วเข้าโบ ฉันว่าต้องรีบไปแจ้งคุณตำรวจแล้วนะ
ใช่แต่ว่าเหมือนกับว่าจะมองหาอะไรไม่เจอเลยนะ
ข้างหน้านั้นอ้าวไม่ใช่นี่ร้านซ่อมรถ
ร้านซ่อมรถเรามาผิดทาง
บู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 
ทางนี้เร็วเข้าถ้าจำไม่ผิดเราจะต้องผ่านหน้าโรงพยาบาลก่อนนะ
หน้าโรงพยาบาลแล้วตอนนี้โรงพยาบาลอยู่ทางไหนอะ
บอนายมองเห็นโรงพยาบาลหรือเปล่า
ฉันมองไม่เห็นนะเดี๋ยวก่อนพี่ฝนข้างหน้านั้นน่าจะใช่แล้วล่ะ
ข้างหน้านี้ใช่ไหม
ข้างหน้านั้นร้านอาหาร
ร้านอาหารจริงด้วยถ้าร้านอาหารต่อไปจะต้องเป็นโรงพยาบาล
ร้านอาหารเลี้ยวซ้ายไปเลยพี่ฝน
เลี้ยวซ้ายทางนี้ใช่ปะ
ต้องเลี้ยวซ้ายทางนี้นี่ไงร้านอาหาร
เจอแล้วนั่นไงสถานีตำรวจ
บู
ในที่สุดเราก็มาถึงจนได้
หมอกหายไปแล้วรีบเข้าไปแจ้งเขากันเถอะ แย่แล้วครับแย่แล้ว
ใช่แล้วล่ะค่ะเกิดเรื่องใหญ่แล้วล่ะค่ะในเมืองซากุระของเรามีมัมมี่แล้วก็มีซอมบี้ด้วยค่ะ
ซอมบี้ไม่แน่ใจแต่มัมมี่เนี่ยผมเห็นเต็มๆเลยนะครับ
พวกเธอหนีไปเที่ยวที่ไหนกันมาล่ะจ๊ะไปเที่ยวสวนสนุกอย่างนั้นเหรอถึงได้เจอมัมมี่นะจ๊ะ
เปล่าครับพวกเรานำพัมกินของอาจารย์มะเหมียวไปส่งมาครับ
จริงๆนะคะเราเจอมัมมี่จริงๆค่ะ
นั่นไงวิ่งตามมาแล้ว
แย่แล้วทำไงดีเขาวิ่งตามพวกเรามา
นั่นไงครับคุณตำรวจมัมมี่
เดี๋ยวก่อนนะครับเดี๋ยวก่อนนะครับเมื่อกี้นี้รับพัมกินไปแล้วยังไม่ได้จ่ายตังค์เลยนะครับ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนคุณมัมมี่ คุณมัมมี่วิ่งตามมาเพื่อจ่ายตังค์กันเหรอครับเนี่ย
ใช่แล้วล่ะครับเมื่อกี้ยังไม่ได้รับเงินไปเลยนะครับ
เดี๋ยวก่อน เมื่อกี้เขาอาจจะใส่หน้ากากเราเลยมองเห็นไม่ชัดนะ
จริงด้วย หรือว่า เขาแต่งตัวคอสเพลย์หรือเปล่า
น่าจะใช่ลืมไปว่าตอนนี้ใกล้เข้าเทศกาลวันฮาโลวีนแล้วนี่นา ฉันก็บอกแล้วให้ดูให้ดีๆก่อนนะ <laughs>